สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาชมควายสวยๆนะครับนี่ครับ ครอบครัวควายนะครับ มีลูกด้วยกันอยู่ ห้าตัวนะครับนี่ครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่และตัวที่ห้าอยู่ไกลๆนู่นเดินไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าจะเชื่องมากเลย นี่ครับนู่นเจ้าของเขาอยู่ไกลๆเลยนู่น นะครับ นี่ น่ารักมากเลย คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ มันน่ารัก นี่มันเชื่องมากเลย เขา ตกใจกับคนมาดูนะครับ เห็นไหมครับ น่ารัก เขา กำลังคิดอะไรกับเราอยู่ไม่รู้นะครับนี่ ดูพฤติกรรม น่ารักมากเลย โอ้โหน่ารักมากเลยนะครับพี่ครับ ดูสิครับ พาชมวัวควายสวยๆนะครับ
นี่ล่ะ โต โตแม่นี่ลูกสาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมา ชมควายที่สวยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของคอกวัวคอกนี้นะครับ พี่ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็จะมาขอความรู้ในเรื่องของการ เลี้ยงควายไทยเนาะควายไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะควายไทย
นี่ครับที่ที่เลี้ยงอยู่เนาะ
มีมี
อ่ะอันนี้คือเป็นเป็นควายของคุณแม่คุณพี่ชื่อ
ชื่อนางสังวาลย์ อินทนะ
อ๋อสังวานอินทนะอยู่บ้าน
อยู่บ้านน้ำเกลี้ยง
อยู่บ้านน้ำเกลี้ยงนะครับ
หมู่หก
หมู่หก
ตำบลน้ำเกลี้ยง อำอำเภอน้ำเกลี้ยง
อำเภอ อ๋อ
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้
จ้ะ
อ่าจะมาขอแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการ เลี้ยงควายไทยนะครับ เลี้ยงยังไงให้มีลูกเยอะเลยครับ เห็นลูก
ก็
เลี้ยงยังไงครับ
เลี้ยงเลี้ยงง่ายง่าย
วิธีเลี้ยงเลี้ยงยังไงบ้างครับ
เลี้ยงก็ผูกไว้ให้กินหญ้านั่นล่ะ
อืม
ก็บ่ได้กินหัวอาหารคือ งัว งัว งัวควายฟาร์มเขาดอก
อ๋อไม่ได้กินเหมือนวัวควายฟาร์มเขา
อืม บ่ บ่ค่ะ
อืมเลิก
คือว่า เลี้ยงธรรมชาติ
อ๋อเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
อ่าคุณคุณคุณที่ซื้อพี่สังวานเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่สังวานพี่สังวานนี่เลี้ยงนี่เริ่มเลี้ยงนี่เลี้ยงต้นปันไดเหรอครับจักปีเหรอ๊
โอ ย เป็นสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปี
อืมค่ะ
อืมคิดยังไงเริ่มต้นที่จะมาเลี้ยงควายเนี่ยครับ
ก็ อยู่ก็อยู่ซื่อๆ ก็
อืม
หญ้านำไร่นำนามีหลาย
อืม
ก็ซื้อควายมาเลี้ยง
อืมครับ
อืม
ซื้อมาเลี้ยงเนาะเริ่มต้นเลี้ยงจักโตครับ
ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวตัวเมียหรือตัวผู้
ตัว ตัวแม่
อ๋อแล้วก็ทำแล้วก็เอา
บัดนี้ก็มันก็ออกแม่แพร่ลูก
เอาไปผสมเหรอครับหรือซื้อน้ำเสือ
ไป อันนี้ผสมควายบ้านนอกเรานี่ล่ะ
อ๋อควายบ้านนอกมันก็ให้ลูกปีละโตเลยเหรอครับ
เออ บ่แม่นปีละโตนี่สองปีนี่สองปีสองปีนี่กำลังสิมานอีกนี่
อ๋อสองปีให้ลูกตัวหนึ่ง
ให้ลูกตัวหนึ่งลูกห่าง
อ๋อ ลูกห่างเหรอครับ
เออลูกมันห่าง
สองปีให้ลูกหนึ่งตัว
คันสิเอาปีละโตมันโตบ่ใหญ่
อ๋อ ลูกมันบ่ครับตัวบ่ใหญ่
ลูกลูกโตบ่ใหญ่
อ
คันืสิเอาปีละโตอืมเลยเอาสองปีสามปีตัวหนึ่ง
ม อืม ครับ
จั่งซั้น
อ๋อ นี่
เลี้ยงบ่บ่ยากดอกเลี้ยงง่ายๆคือบ้านนอกเฮานี่ล่ะ
อืม เอามาผูกวะนี่ครับ
ผูกไว้แล้วก็ไปหาเฮ็ดงาน <laughs>
อ๋อ ไปหาเฮ็ดงานแต่แต่เฮ็ดเฮ็ดนานำแม่นบ่ครับ
เฮ็ดนานำ
อ๋อ เฮ็ดนานำ
คือว่าผูกไว้นี่คือคือว่าผูกไว้คือมื้อนี้ก็ไปเก็บมันขึ้นรถ
อ๋อเลี้ยงง่ายติซั้นครับ
เขาจั่งซั้น เลี้ยงง่าย
มันเป็นโรคเป็นหยังบ่ครับ
บ่บ่มีโรค
อืม ไม่มีโรคเนาะ
อืมบ่มีโรค
อย่างสองปีให้ลูก อย่างอย่างตอนนี้นี่มีกี่ตัวในในคอก
สิบตัว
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 อันนี้เป็นเป็นแม่พันธุ์เป็นลูกๆของเขาหมดเลยทั้งคอกเลย
เป็นเออเออเออลูกเขาหมดเลยมีแต่มีแต่
อ่ะอ๋อ นี่นี่ที่พี่เป็นพี่น้องกันนี่ลูกเขาหมดเลยเปล่าครับ
พี่น้องเพิ่นลูกเพิ่นนั่นล่ะนี่
อ๋อสัมพ่อมันยางมาหากันมันเชื่อง
เออ
ผมลงจากรถมาปุ๊บมันก็สิย่างมาหากัน
เออ มัน
มาเคลียร์กัน
แม่น
ผมก็ว่ามันเป็นหยังคือจั่งมันมันบ่ย้านมันบ่ตื่นกันมันกอด
อืม คือว่ามันมันอยู่นำกันน่ะนะมันถูกกัน
อืม เออ มันถืกกันนะครับพี่น้องครับ มัน คือมันมันบ่ย้านเลยครับมัน
มันบ่ย้าน
แล้วดูนี่ มันเชื่องแรง ลงมามันก็สิมาหามันมากองกองกันเลยนะครับ
<laughs>
มันจะมาประชุมกันให้เราถ่ายรูปเลยนี่ ปกติอันนิสัยของควายมันจะตื่นคน
<chuckles> แม่น
เนาะ
อืม
มันจะตื่นคนเนาะ
แม่นแม่นมันย้าน
มันย้านตอนนี้คนเลี้ยงแบบใดคือจั่งมันเชื่องครับแท้หรือมัน
มันย้าน ก็เลี้ยงก็เลี้ยงผูกไว้จั่งซี้นั่นล่ะเออ
อืม ถูกไว้จั่งซี้แม่นบ่ครับ
เออ
อ๋อ
ก็มันก็บ่ย้าน
วิธีวิธีอันสิเลือกควายมาเลี้ยงนี่เราเบิ่งอิหยังแหน่ครับ เริ่มต้นสิเอามาเลี้ยง สมมุติว่าสิเลี้ยง
โอ้ยก็เบิ่งโตมันใหญ่บ่โต
โครงสร้างเหรอครับ
โครงสร้างมันงามบ่
อ๋อ โครงสร้าง หนึ่งโครงสร้างอยู่อิหยังอีกครับ
เออก็มีเขามีขาขาใหญ่บ่
อืม ถ้าเป็นแม่พันธุ์นี่ต้องเขาใหญ่บ่ครับ
เขาใหญ่นี่คือนี่งามเด้นี่
อ๋อ นี่งามบ่
เออนี่งามเด้นี่
นี่งาม คือเขาใหญ่ยาวบ่ครับ
เขาเขาใหญ่ยาว
แล้วลำโครงสร้างใหญ่ดูอะไรอีก
เออร่างใหญ่ <laughs> เบิ่งเท่านั้นเอง
อ๋อ ดูดูแค่นี้บ่ อืม อายุของของสิเอามาซื้อมานี่ต้องอายุประมาณเท่าใดที่เอามาให้
<laughs> ประมาณสามปี
ครับ สามปีมัน
สามปีสี่ปี
ออกลูกเลยบ่ครับ
บ่บ่ทันออกเด้
บ่ทันออก
อือซื้อมาเลี้ยงไว้
ซื้อมาเลี้ยงไว้ก่อน
อืมซื้อมาเลี้ยงไว้ก่อนประมาณสองปี
ประมาณจักปีมันสิเป็นแม่พันธุ์ได้ หรือซื้อมาอายุสามปี เลี้ยงอีกสองปีก็เป็นห้า
เออๆอืม
ก็จะสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้
เออก็หาควายเถิก
อ๋อ ก็หาตัวผู้
นำบ้านมาเออผสม
อืม ตอนนั้นซื้อมาราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่
โอ้ราคา
จำได้ไหม พอได้บ่จำสมัยนั้น
ซื้อราคามาสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
อืมสามหมื่น
เดี๋ยวนี้ ตลาดมันอยู่ราคาเท่าใดต่อแม่พันธุ์
โตแม่พันธุ์บ่รู้เด้อ
บ่รู้ อืม บ่รู้ค่ะบ่ค่อยบ่ค่อยมีคนขายเนาะ
บ่รู้ เพราะว่าเพราะว่า อืมบ่เคยเอาไปขาย
บ่เคยเอาไปขายแต่มีเลี้ยงเอาแต่ลูก
มีแต่พวกพ่อค้ามาหาซื้อนะ
อืม เพราะว่าแต่บ่ได้ปล่อยบ่ครับ
อืม บ่บ่ทันได้ปล่อย
เพราะยังเลี้ยงยังน้อยอยู่เนาะ
อืมปีกายปล่อยไปสองโต
อ๋อ ปีกายปล่อย ปล่อยลูกมันบ่ครับ
เออปล่อยลูกอืม
ก็เลี้ยงจักปีครับค่อยปล่อยตอนนั้น
ปล่อยสามสามปีสิสามปีกว่าๆนี่ล่ะ
เลี้ยง เลี้ยงสามปี
อืม
แล้วก็ปล่อย
ปล่อย
อ๋อ ประมาณในตอนนั้นเรทราคาตัวละจักบาท
ตัวนั้นมันได้ปล่อยตัวละ สามหมื่นห้า
อืม สามปีตัวละสามหมื่นห้าแต่ตอนนี้ยังไม่แพงเลยเนาะ
อืมอืม เออ ตอนนั้นยังบ่แพง
ตอนนี้มันราคา
คือว่าคือว่าปีที่ผ่านมานั่นควายบ่มีราคา
อืม ควายมันมีราคา ตอนนี้ควายมันมีราคาแล้ว
เออแต่ว่าช่วงปีกายมันโควิดนั่นนะ
อืม ครับ
อืม แต่ว่าปีนี้มามีราคา
ตอน ควายเริ่มมีราคาแล้วเพราะว่าควายหายาก
เออ อืม
จะมีราคาแพงกว่างัวเนาะ
เออ ๆ
ควายจะมีราคาแพงกว่างัวอย่างตัวที่ผูกนั้นก็ของพี่ใช่ไหมครับนะ
อืม แม่นคือกัน
อันนั้นก็แม่พันธุ์แล้วเนาะ
แม่ แม่ แม่คอกเลยนี่
อ๋อ นั่นแม่คอก
เออ
นี่ก็แม่คอกเนาะ เลี้ยงเป็นสิบปี คอก คอกโรงเรือนนี่สร้างแบบใด
เฮ็ดเสาปูน สังกะสี
เลี้ยงรวมกันเลยบ่
อยู่ อยู่รวมกันเลย
อ๋อ ปล่อยรวมกันเลย
เออ รวมกันเลย
บ่ได้ผูกก็คือปล่อยตามแบบนี้เลย
เออ ขังไว้ในหั้นเลย คือว่าคอกมันใหญ่นะ
อืม ครับ
ยามหน้าฝนก็เอาแพกะแยงมาปกไว้คือมุ้ง
อ๋อ เฮ็ดมุ้งเฮ็ดแผกขะแยงมุ้ง
เฮ็ด เออ เฮ็ดแพกะแยงกันยุงฉีดยา
กันยุง อ๋อ กันยุงฉีดยา แต่เลี้ยงก็คือให้หญ้าสดอาหารให้ให้อิหยังแหน่หาอาหารเพิ่น
อืมรัก หญ้า หญ้าเกี่ยวหญ้าสด
อ๋อ เกี่ยวหญ้าสด
อืม หญ้าปลูกไว้
มีหญ้าปลูกเหรอ
มีปลูกไว้อยู่เป็นไร่สองไร่พู้นอยู่ไร่พู้น
โอ้ยอย่างอย่างนี้เลี้ยงสิบกว่าตัวเนาะสิบเท่าไหร่นะ
อืม สิบตัว
สิบตัวนี้หญ้าประมาณกี่กี่งานมันจะพออย่าง
อืม คือว่าช่วงนี้น่ะบ่ได้เกี่ยว คือว่าช่วงนี้คือผูกไว้นำทุ่งนา
อ๋อทางทางหน้าช่วงฤดูฝนค่อยเกี่ยว
เออ ช่วงฤดูฝนเนี่ยเอาไปขังไว้
อืม
อืม ขังไว้อยู่ไร่บักม่วง
ครับ
แล้วก็เอาฟางให้กิน แล้วก็เกี่ยวหญ้ามาใส่นำ
อืม ครับ
จั่งซั้น มื้อละรถ
อ๋อ
รถไถแต๊กๆน่ะ
โอ้แล้วไถหนึ่งเลยติเกี่ยวมือแล้วมันกินขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<chuckles> กินขนาดนั้นเดะ
โอ้แต่แต่เรามีสองไร่ก็เลี้ยงได้เยอะเนาะ
อืม เออ บัดนี้เฟืองก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยก้อน
ตอนหนึ่งปี
ต่อหนึ่งปี
เจ็ดแปดร้อยก้อน
แปดร้อย เออ แปดร้อยก้อน
อ๋อแปดร้อยก้อน แต่เฟื่องนี่อัดเอง
อืม อัดเอง
รับให้รถมาอัดให้
รถอัดให้ซื้อเขา
อ๋ออดรถอัดให้ก้อนละเท่าไหร่ตอนนั้นที่แถวนี้
ก้อนละสิบ
สิบสิบโอ้เท่ากันอะเท่ากันเนาะ
ก้อนละสิบสาม อืม อืม อัดก้อนละสิบสาม
เท่ากันกับแถวบ้านก้อนละสิบสาม
ก้อนละสิบสาม บัดนี้หาซื้อหม้องละพันสองพัน
ซื้อมาเพิ่มอีกบ่เพราะว่ามันบ่พอเนาะ
เออซื้อบ่ซื้อ เออ ซื้อนำงานนานี่
อ๋อซื้อน้ำหน้าเพจพี่น้อง
เออ แล้วก็เอารถมาอัดเอา
อืมอันนี้ก็คือต้นทุนมันก็จะมีแค่ฟางเนาะ
จั่งซั้น ไอ้ฟาง
ฟางแล้วก็มี
เกี่ยวหญ้าให้กิน
เกี่ยวหญ้าก็คือหญ้าปลูกเอง
หญ้า หญ้าปลูกเอง
ก็เลยไม่ค่อยมีต้นทุนอะไร
บ่ บ่ค่อยมีต้นทุน
ทีนี้เราเลี้ยงเอาแต่ลูกมันเนาะ
แล้วเลี้ยงเอาแต่ลูก <laughs> ระยะเวลา
เลี้ยงเอาระยะเวลาเอาลูกมัน
สองปีลูก
อ๋อสองสองปี
ลูก สองปีหนึ่งตัว
สองปีหนึ่งตัว ตอนนี้มีแม่พันธุ์อยู่จักโตครับ
ตอนนี้แม่พันธุ์มีอยู่สี่ตัว ปีนี้
สี่ตัวโอ้
เออ ออกแล้วตัว ตัวหนึ่งออกแล้ว
อืมสรุปว่าออกปีเว้นปีที่ฐานสี่ตัวคน
เออ เดี๋ยวยังอยู่สองแม่นี่ยังบ่ทันออก
อืม
ตัวนั้นบ่ได้ผสมเพราะว่ามันเฒ่าแล้ว
อ๋อตอนนั้นสิบปีกว่าแล้วเนาะ
ตัวนั้นดนแล้วตัว
ตัวคอกแม่คอกเพิ่น
ตัวนั้นอยาก อยากปล่อยตัวนั้น
อืม อยากปล่อย
อยากปล่อย
อืม นี่ครับ พิกัดนี้อยู่ที่บ้าน อิหยังก็เขา
น้ำน้ำเกลี้ยง
บ้านน้ำเกลี้ยงนะครับตำบล
น้ำเกลี้ยง ตำบลน้ำเกลี้ยง
ตำบลน้ำเกลี้ยง
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษโอ้ควายสวยเพิ่นก็จะเอาแม่อันเอื้อยจะเอามามัดอยู่บริเวณแถวแถวนี้ประจำเลยบ่ครับ
ประจำ ตอนเช้าก็อยู่แถวนี้
อ๋อ ก็คือถ้าท่านผู้ชมวิ่งผ่านก็จะมีควายหลาย ๆ ตัวนะครับ เป็นคอกใหญ่ก็อยู่ข้างถนนถนนไปน้ำเกลี้ยงไปกันทลมเนาะ
อืม ไปกันถล่มเลยนี่
อืมก็คนที่มัดไว้ทางข้างก็แวะชมได้นะครับ
อืม แวะชมได้
อ่าแวะชมถามถามราคาได้นะครับ แต่ก็เพิ่นยังไม่ขายหรอกครับเพิ่นก็ซื้อปลาอันเลี้ยงให้มันอ้วนๆโตๆนะครับ
<laughs> ยังบ่ทันได้ขาย
อืมนี่ครับควายเพิ่นอาจจะเป็นคอกใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านหรือเปล่านี่
เลย บ่ บ่แม่น
อ๋อในหมู่บ้านยังหลากหลายบ่ครับ
ยังหลายอยู่
อืม
ยังหลายกว่านี้ ผู้ลางคน สิบห้าสิบหก โต
โอ้ยเลี้ยงหลายจังซั่นแต่พ่อเห็นแต่ขิงควายเลี้ยงข้างทาง
เลี้ยง เออเลี้ยงหลาย
เลี้ยงเห็นแต่ขี้ควายขี้งัวมันอยู่ข้างทางหลาย
อืม
ก็เลยว่าโอ้บ้านนี้ต้องเลี้ยงงูควายหลายเพราะว่า
คน ควาย ควาย ควายหลายกว่างัว
ควายหลายกว่าอืมแถวบ้านเขาจะเลี้ยงงัว
อืม อืม
แถวแถวนี้เขาจะเลี้ยงควายโอ้ถ้าพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อ่าบ้านน้ำเกลี้ยงนี่ควายเยอะนะครับกระบือเยอะ
ควายเยอะควายเยอะ กระบือ
อืมกระบือเยอะนี่ครับอ้วนเลย
กระบือเยอะ
แล้วก็ เชื่องมากเลยนี่
อืม
เขาไม่เป็นโรคอะไรเนาะ
บ่บ่เคยแข็งแรง
แข็งแรงมาก อืม นี่ครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับง่ายๆเนาะ
คือว่าบ่ได้นอนอยู่บ้าน นอนอยู่ อยู่ไร่
อืมอ๋อเอาไปผูกยกให้เหรอครับ
เออ ช่วงช่วงนี้ก็นอนอยู่ทุ่ง
อืม
นาก็อยู่นั่น
อืม
นา ผากข้าวโพดออกไปนั่น
ครับ
อืม
นี่ครับ มันมันเชื่องให้จับหน่อยนะอ๋อเห็นไหมครับ
บ่เป็นหยัง อืม
ท่านผู้ชมเขาเขาให้จับนะ
บ่เป็นหยัง
อืมอันนี้มีมีหยังสิฝากท่านผู้ชมที่กำลังสิหัดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใหม่ๆในบ่ครับ
<laughs>
เพื่อเพิ่นเป็นแนวทาง
เออ คันอยากเลี้ยงก็ซื้อมาเลี้ยงเด้อพี่น้อง
อ๋อต้องต้องเบิ่งอีหยังในก่อนเลี้ยงเรื่องทุนเนาะ
ก็ ลงทุนก็ซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยง
อืมแล้วศึกษาอิหยังในนอกจากมีทุนแล้วต้องศึกษาอิหยังอีก
อืม คือบ่มีเดะล่ะ
อืมลงลงลงเลี้ยงไปเลย
เลี้ยงไปเลย ผูกไว้นำไร่นำนาเนี่ยนำทุ่งเนี่ยผูกไว้เลย
อืม อ๋อนี่ครับก็คือ
มันก็สิอ้วนเองดอก
อ๋อมันจะอ้วนเองเนาะไม่ได้ฉีดยาฆ่าพยาธิอะไรเนาะ
อืม บ่บ่ บ่ได้ซื้อหัวอาหารให้กินดอก
อืม
อืม เลี้ยงธรรมชาติ
โอเค เลี้ยงธรรมชาติเนาะ
เออ เลี้ยงธรรมชาติ
นี่ครับท่านผู้ชมมันเชื่องมากเลย
อืม
ก็วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็ได้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงควายไทยนะครับ หรือกระบือ นะครับจากคุณพี่นะครับ
<laughs>
พี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่รับชมช่องรายการธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ควายไทยหรือกระบือไทยนะครับนี่ครับ ก็ เขาจะค่อนข้างเชื่องนะครับ วันนี้ลองมาถ่าย ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูสิครับเขาก็จะ มายืนมองเราว่าเราคือใครนะครับ นะครับ เมื่อสักครู่เราคุยกับ เจ้าของเจ้าของคอก นี่ครับ วันนี้เราก็เรามาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูกำลังเป็นเด็กอ้อๆนะครับ วัยรุ่น นี่ครับ กินหญ้า สวยมากนี่ครับ อีกตัวหนึ่งกำลังเดินขึ้นมา นี่ เขาก็จะแปลกใจเรานะเราว่าเราคือใครนะครับ นะครับ ตัวนี้ไกลๆก็เป็นตัวแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับนะครับท่านผู้ชม กินหญ้า มันสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ก็จะมีตัวออกเพิ่งออกใหม่นี่ครับ ตัวเล็ก นี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยมากเลยนี่ครับ วันนี้พามาชมควายควายสวยๆนะครับ ควายไทยดูสิครับ โอ้มันกินง่ายเนาะ ว่าคนยำงาง่ายๆเลยนี่ กินง่ายมาก ดูสิครับ
คันแม่บ่พาไปมันบ่หานไป
อืม มันว่าหันไปเนาะ
บ่หานไป
รู้สึกว่ามันไม่ดื้อเลี้ยงง่าย
บ่ดื้อ
อืม
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแห้งมัน มันคือเลี้ยง ถ่ายเลยนะครับนี่ครับ เป็นครอบครัวหมดเลยนะครับ เนี่ย ดูสิครับ นี่ หน้าตาเขา น่ารักมากเลยนี่ครับ แม่มันนี่ นวลเจ้าของเขาอยู่ไกลๆแล้วนะครับ นวลเจ้าของเลี้ยงวัว เอ่อเลี้ยงควายไม่ใช่วัว เลี้ยงควายนะครับนี่ครับ